สวัสดีครับ มาพบกับช่องอาเจ็กยุค 90 นะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องสักของ ช่างเอกนะครับ เอกข้าวสาร ครับ ตัวนี้ที่ใช้ประจำนะครับ ตัวนี้เป็น A8 นะครับ งานของร้านพี่แกดีอย่างมี serial number นะครับ บันทึกชื่อเจ้าของ ไม่รู้ว่าช่างท่านอื่นเขาใช้อะไรกัน ส่วนตัวแล้วผมชอบตัวนี้มากเลยนะ มัน ไม่กินเนื้อดี นะครับสำหรับเพื่อนๆช่างสักรุ่นใหม่ๆนะครับ อย่าคิดว่าเครื่องตัวถูกมันจะ ทำงานไม่ได้นะครับ มันก็พอใช้งานได้นะครับ แต่อันนี้ก็ราคาไม่ได้ถูกมากนะครับ ก็ กลางๆ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้พี่เขายังทำอยู่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันตัวนี้เป็น ฮอกนะครับ ตัวนี้ก็ผมจะใช้ ไว้อัดสี ถมสีนะครับ ตัวนี้ ไม่กินเนื้อดีเหมือนกัน จะไม่ค่อยเป็นแผลนะครับ จะซอฟต์ดี เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับ ลองฟังเสียง เทียตัวเลยนะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ เดี๋ยวเราใส่เข็มเข้าไปดีกว่า นะฮะประมาณนี้ ปลายเข็มนะฮะเอาออกมาตาม ไอ้ลึกไม่ลึกเนี่ยอันเนี้ยเราต้องอธิบายลูกค้าด้วยนะบางคนเห็นเราปล่อยเข็มยาวๆวันนี้มีไว้เพื่อจุดประสงค์ที่การเขี่ยนะครับ จะได้เห็นปลายเข็มนะครับ เวลาต่อเส้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน่าจะเข้าใจนะครับสำหรับคนที่ มีประสบการณ์การทำงานมามั่งนะครับ จะเข้าใจเรื่องอายุสายตานะครับ สำหรับอาเจกแล้วจะต้องปล่อยเข็มยาวหน่อยนะครับ และใช้วาดเหมือนปลายดินสอนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเครื่องเพนกัน นี่นะ ไฟเดียวกันนะฮะไฟเดียวกัน ถ้าไฟประมาณนี้เอาไว้เดินเส้นนะได้ไวหน่อย ใส่เข็มเข้าไปแล้วดูฟังเสียงนะครับ เดินเส้นนะครับ ประมาณนี้ นะฮะ เส้นจะหนาจะบางอยู่ที่ความเสมอ ความเร็วในการลากนะครับ เดี๋ยวไว้อธิบายให้ฟังคลิปต่อไปแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้อาเจกไปก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ 790 นะครับ แทงไลน์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ